สวัสดีครับ ผม จากเพจ Dos Safe Proof วันนี้จะมาเสนอวิธีการ ใช้กระเป๋าครับ อาอย่างแรกเรา เตรียมของที่จะจะไปเที่ยว เราก็ใส่เข้าไปในกระเป๋าเลยนะครับ จากนั้นเรา บีบปากปิดให้มันมี เรียบร้อยฉะนั้น เรากางกางมือออกเพื่อจะไม่ให้ ด้านข้างเนี่ยเข้าไปอยู่ภายในกระเป๋า ให้มันอยู่ด้านข้างๆนะครับ เสร็จแล้วเราม้วนลงไปประมาณสี่รอบ ครับ จากนั้นเราให้ตัวคลิปเนี่ยอยู่ด้านบน ส่วนตัว สายเนี่ยอยู่ด้านล่าง จากนั้นเราก็ เอาตัวคลิปเข้าหากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งาน